ครับวันนี้จะมาสอนวิธีไม่ใช่จะสอนครับจะมาบอกวิธี ถ่ายพยาธินะครับถ่ายพยาธิแพะนะครับ ประจำ ทุกๆ สามถึงหก เดือนนะครับหรือในช่วงที่แพะมีพยาธินะครับวันนี้ อันนี้คือผสมเสร็จแล้วนะครับคูลาโซผงนะครับซึ่งอัตราส่วนเดี๋ยว ลงไปในคลิปนะครับ ก็แพะตัวหนึ่งก็จะประมาณสัก ตีเฉลี่ยน้ำหนักสี่สิบกิโลก็จะประมาณสามสิบซีซีนะครับสามสิบซีซี สามสิบซีซีนะครับ นะครับติดต่อกันสามวันนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ จะมาบอกวิธีที่แบบว่าไม่ต้องมัดนะครับ จับกรอกปากเลยนะครับแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าแพะเขามีเขาอันตรายมากนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเราจะลอง ถ่ายพยาธิ ให้ดูสัก สองตัวนะครับอ่ะโอเค สามสิบซีซีนะครับ อ่ะใครจะก่อนดีนะครับน้องมีตังน้องมีตังแล้วกันมา ถ่ายพยาธิลูกมาเร็ว เป็นยาชนิดผงนะครับละลายน้ำแล้วก็กรอกปากนะครับ วิธีการนะครับวิธีการผมก็จะใช้วิธี ใช้ขานี่แหละครับคีบนะครับแล้วก็ นะครับต้องระวังนะครับ จับเขาแนบใส่ท้องแล้วก็เอามือข้างหนึ่ง ยัดปากแล้วก็ เข็มนะครับ เอียงเข้า นะครับแล้วก็ค่อยๆบีบ ค่อยๆบีบ นะครับเป็นจังหวะนะครับ เป็นจังหวะ อ่าอ่าอ่า แหม โอเค หกหกมากกว่าได้ โอเคครับน้องมีตัง ครับต่อไปมีโชคนะครับ มาขอยาหน่อย นะครับ มีโชคก็สามสิบเหมือนกัน สามสิบซีซีนะครับ นี่นะครับ โอเคมามีโชค มีโชคนี่ค่อนข้างเชื่องนะครับ จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ อ่ะโอเคอ้าปากลูกอ้าปากอ้าปาก อ้าปาก เป็นจังหวะนะครับ อืมให้จังหวะให้เข้ากลืน โอเคโอเคครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธี ถ่ายพยาธิแบบกรอกแบบง่ายนะครับไม่ต้องมัดแพะ โอเคครับ